เฮ้ย คุณ BONITARz <laughs> เอ้ยต้องปล่อยแล้วนะเนี่ย คุณ BONITARz เนี่ย เขา stream อยู่หรือเปล่านะ
เอาว่ะแล้วคุณต้นมาถึงก็ จี จี เลย ยังคุณต้นใจเย็น อย่าเพิ่ง จี จี ใส่ผมดิ โหดร้ายเกินนะ มา เราวิ่งเข้าบ้านเล็กเลยนะทางนี้ กั้นเจนนะบ้านเล็ก
มันจะเจอคนแวบๆว่าตรงนั้น นู่นน่ะ เห็นไกลๆอยู่นู่น อ๋อ นึกว่าคุณ BONITARz เป็นคอเด็ดเหมือนกัน
แล้วเป็นโอนี้นะ น่าจะไล่เพื่อนอยู่
ไปฟันต่อกัน ไปฟันต่อกัน มีคนโดดแล้ว BONITARz คุณ BONITARz
แบรนด์นี้หน้าต่างอยู่ไหนเนี่ย ไม่มีหน้าต่างหรอ โอ้โห เล่นอย่างยาก
นี่เสียงเอด้านี่นะแต่เมื่อกี้โบนิคุณ BONITARz ไม่ใช่เหรอ
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
สวัสดีครับเจแววสวัสดีด้วยนะฮะ เออ สวัสดีเจแววด้วยนะ เป็นไงวันนี้เสียงพี่แบบว่าโคตรเข้ม เสียงขึ้นจมูกสุดๆ บอกเลย ถ้าพูดใกล้ไมค์ก็จะดูแบบว่าเสียงโคตรหล่อนะฮะ นี่ หล่อจริงหรือเปล่าไม่รู้นะ อย่า คือพี่อยากจะบอกว่าตอนเนี้ยคือเสียงพี่อ่ะมันมันขึ้นจมูกมาก เพราะว่าพี่อ่ะหายใจไม่ออกแต่เมื่อกี้จามไปแล้วแบบว่า เสียงมัน อูอีอูอีมากเลยอ่ะขึ้นจมูกขึ้นจมูกสุดๆอ่ะตอนเนี้ย
เจ๊เอ๋ คุณ BONITARz ผมเห็นคอเด็ดอยู่ไกลๆ
แล้วแบบว่า holiday แปลว่าวันหยุดรักที่สุดแปลว่าทุกๆวันเฮ้ย แล้ววันนี้มาเฉียบ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอนี้เอาใหม่ โอนี้มันไปแล้วอะดิ แล้วเพื่อนล่วงไปมะม่วงไปก่อน จดนานไหมจดนานไหมเดี๋ยวแหวว holiday แปลว่าวันหยุด แต่ถ้ารักที่สุดแปลว่าทุกๆวัน แสดงว่าน่าน่าจะแบบว่านั่งเขียนรอ นั่งเขียนรอไว้เลยแล้วก็แบบว่าพอถึงวันเวลาปุ๊บก็คือส่งเลยอะไรอย่างงี้ ไม่นานค่ะ หนูมีสุ่มคำคมในช่องตัวเอง เฮ้ยมีสุ่มคำคมด้วยเหรอเกินไปก็คือนั่งเล่นคำคมคนเดียว โคตรเอาอ่ะ เกินไปเป้าไอ้หนม เอาเรื่องนะเนี่ย ฉีกออกเลยเพื่อน แอบมานี่ก่อน ให้เขาไล่กันให้พอนะ
โหรอบนี้ รอบนี้ กินของหวานเฮ้ยผมดูเฟรดดี้อยู่นะครับเฮ้ยจริงจริงด้วยได้ได้เลย อุ้ย คนนี้เขาหลบเป็นนะ
ไม่นะหนูไปส่งเองส่งที่อยู่มาค่ะเฮ้ยถ้าน้องมาตอนนี้น้องน่าจะมาถึงตอนห้าทุ่มนะน้องจะกลับไม่ได้แล้วนะ เอาวะ แล้วเขามี deadlock นะ ล็อกเครื่องที่ปั่นได้เยอะสุด
เดี๋ยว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  ไอ้นี่มันแปลกแล้วอันนี้มันแปลกๆละ ใช่ใช่ไหม มันวิ่งเร็วมากเลยดูดิทุกคน <laughs> ใช่ ใช่ ผมก็ว่าใช่ใช่แน่ๆใช่ใช่ไหม <laughs> สกอตจำ พี่ต้องอันติทุกมันใช่ผมจะอันติทุกมัน
ให้ให้กองเลือดมันกองเลือดอยู่ตรงนี้เลยดีกว่าพี่ว่า นี่ นั่งย่อๆนั่งย่อๆให้เลือดมันออกเยอะๆดูดทีเดียวก็คือเต็มเลยตรงเนี้ย ก็นอนกับพี่เลยละกันหนูนอนบนเตียงพี่นอนข้างนอกห้องค่ะเออพี่ว่าก็ก็ดีนะ ยุงหามเลยตื่นเช้ามาก็คือแบบ ตัวนี่ตุ่มตุ่มเต็มที่เลยอย่างเงี้ย สวัสดีครับพี่เอมี่สวัสดีด้วยนะฮะสวัสดีปีใหม่ครับน้องบอสเล่นเกมให้สนุกมีความสุขในทุกๆวันนะครับเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไปครับเช่นกันครับพี่เอมี่ขอให้พี่เอมี่มีความสุขในทุกๆวันนะฮะแล้วก็ทำเพื่อสังคมประเทศชาติ ของเราต่อไปเรื่อยๆนะฮะ อ่าแล้วไม่มีกั้นหน้าต่างฮะ แล้วผมวนรอบนอก เฮ้ย แล้วหมอนี่มันยึกยักใส่มันไม่ได้ว่ะทุกคน แล้วผมวิ่งกลับเลยแมสนี้ผมมั่นใจว่า น่าจะเอาอยู่ พับเลย แล้วผมวนแล้วผมวน แล้วผมวนแล้วผมวน อุ้ยแล้วเขาแบบเขาเดินตีแล้วว่าดี
หลอกไฟต้องมีหลง อันนี้ไม่หลอกแล้วยังไม่ติดเลยยังใช่ยังไม่ติดหลังเลยเมื่อกี้ ผมวิ่งรอบนั้นผมก็รู้แล้วว่ามันโอ้โหขึ้นบัตรลัดหนึ่งแม่งไม่ยอมไม่ติดหลังเลย เอาเร็วคู่มาบังคับย่ามกันนะเนี่ย อุ้ย อ้าวเรียบร้อย
หนูเด็กดีไหมเด็กดีมากแจ๋วแหวว ขอบคุณมากที่เป็นเด็กดีสำหรับพี่นะ เอ่อ แล้วก็ขอให้พี่เอมมี่รวยใช่ คือต้องบอกว่าพี่เอมมี่ต้องรวยนะครับเพราะว่าพี่เอมมี่จะได้มาเปย์ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอให้พี่เอมมี่รวยวันรวยคืนสวยวันสวยคืนนะฮะถูกหวยปังๆนี่ไงโคตรเอา น้องๆจะได้ไม่กัดก้อนเกลือกินนะ จะได้ raid มาช่องน้องบอสกี่โมงผมลงผมลงประมาณห้าทุ่มอ่ะ <laughs> พี่เอมมี่ต้องลงก่อนจริงๆอ่ะซึ่งยากมากไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่ต้องไม่ต้อง raid มาห้องผมก็ได้แล้วผม raid ไปช่องพี่เอมมี่เองนี่ ต้องบอกว่าวิ ไม่มีโนวันต้องบอกว่าพี่เอมมี่ไม่จำเป็นต้อง raid ให้ผมนะฮะแค่เข้ามาทักทายผมในทุกๆวันผมก็ happy แล้วครับนี่แง่โคตรคม
เหมือนเออควันตินมันไปยุ่งกับไอเนี่ยโทเทมไฟผม เมื่อกี้ คุณมินี่จะสอบยัง พรุ่งนี้แล้วใช่ไหม
ผมก็ happy แล้วครับ นี่เรื่องจริงเลยเรื่องจริงเลย ได้เยยโคตรเท่จริงครับ แบบว่าไม่ขอไม่ขออะไรเยอะครับขอแค่เข้ามาทักทายกันก็พอแล้วไปจังหวะนี้ วิ่งประกบตูดเพื่อนเลย แต่ผมต้องรอให้เพื่อนโดดลงมานะ อุ้ยแล้วเขาดักทางขึ้นนะดิ
ผมจะเอาไอ้เนี่ยคนเดียวไอ้ควันตินน่ะ อุ้ยเหวียงไม่ทัน มันรู้มันรู้เหลี่ยม เออ ดูนะถ้ามันหลุดฮุกนะ ถ้ามันหลุดฮุกนะ ยังไงก็หลุดฮุกผมบอกเลย ดูนะแม่งหลุดฮุก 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 บอกคุณ BONITARz ว่าไม่ต้องช่วยมัน โมคุณ BONITARz จะมาช่วยมัน ไม่ได้ไม่ได้อย่ามาช่วยมัน
คนนี้ดิฟคมเปล่าดิฟไม่ค่อยคมเท่าไหร่ครับ แต่ก็ถือว่าผ่านอยู่นะ โอ้ยเขาไม่ได้วิ่งมาฝั่งนี้ดิ ผมคิดว่าเขาจะมาเสาร์นี้นะเมื่อกี้ เลยป่า โอ้สู้โอนิโบนิต้าได้ไหม หวีตอบยากเลยอะดีผมไม่ได้โหดโอนี้อะดี
โนไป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 คุณ BONITARz ออกไป โน โนโนโนคุณ BONITARz ออกไปเลยออกไปออกไป ออกไปคุณ BONITARz มันโป ออกไปเร็วๆออกไป โอ้ยยังมาช่วยมันอีก
นี่ไงเข้าไปที่หน้าก่อนเลยทีหนึ่ง
คุณ BONITARz ยังมาช่วย
แล้วผมฉีกไปประตูนู้นไง ไม่ผมวิ่งสวนกลับ
มันโป
เพื่อนครบได้เต็มยังนะ เออแล้วผมได้ฮาร์ดคมคม เออ
เอ้ยติด
แล้วสวยจัด แล้วสวยจัดแล้วสวยจัด
มาเจอโปแล้วเสียทรงเลย
แล้วสวยจัดแง โคตรเอา แล้วจังหวะนี้ก็คือเดทฮาร์ดคมคม
อ้าวผ่านด้วย โบนิตัว ด้วย เวนตินทำไม เขาโป
อ้าว อ้าวเหรออ้าวชัดเลยอ้าวผมไม่รู้ว่าดี <laughs> ไม่เห็นมีใครทักมาบอกเลยอะดี ไม่เห็นมีใคร spoil มาบอกเลยอะดีโอ้พี่พี่เอมมี่ก็ไม่บอกผมว่าดีว่าแบบเขาไล่จับโปอยู่นะ
บอกไว้ว่าห้ามสปอย
แล้วชัดเลย ห้าม spoil ชัดเลย